สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนเลยนะคะต้อนรับเข้าสู่ Mellow POP ด้วย นี่ทิชากลับมาแล้วทุกคน I'm back <laughs> หลังจากหายไป 2 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้กลับมาเต็มที่เลยนะคะ อยู่ด้วยกันในช่วงของ Idol Playroom ค่ะ บ่ายๆ แบบนี้ยาวๆกันไป 3 ชั่วโมงเต็มเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 4 โมงเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ใครที่ฟังอยู่ผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ตาม อยากให้เปิด Facebook ตอนนี้เลยได้ไหม เพราะว่าเรากำลังไลฟ์กันอยู่แล้วนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมากๆ นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วด้วยนะคะ ต้อนรับพี่ๆ POWERPAT สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวั
สวัสดี
ับ
สดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นใครที่เข้ามาดูเราอยู่ตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ขอดาวให้คนละดวงสองดวง10ดวง100ดวงได้เลยยิ่งดีนะคะ ก่อนอื่นอยากให้พี่ๆทักทายแฟนๆชาว Mellow POP กันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมแพทpower pat นะฮะมือกีตาร์ร้องนำฮะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนย้อนมายุค 90ไงไม่รู้
ต้องอย่างนี้เลยเหรอสวัสดีครับผมฟ้าครับกีตาร์ครับ
อืม
โอเค
ครับผมเปรมครับเบสครับ
ได้เลยค่ะ
อ้าวมีอันเดียว
ขโมยไมค์กันนิดนึง
ครับผมเจี๊ยบกองครับ
โอเค วันนี้ก็คือมาแบบครบทีมเลยนะคะ นอกจากจะมีเพลงมาให้ได้ฟังกันเยอะมากเลยช่วงนี้ เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วครับผมคือว่าในโอกาสที่วงครบรอบ 22 ปีนะฮะภายในปีนี้เนี่ยเราก็อยากจะจัดอะไรที่แบบเป็นการเฉลิมฉลองวาระพิเศษนี้
ๆอ่า ค่ะ
แล้วก็อยากจะเป็น จัดโครงโปรเจกต์หรือว่าโปรเจกต์ขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ
นะที่ดูแลแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับก็เลยคิด
อืม
เป็นโปรเจกต์ POWERPAT 22 นะ
ค่ะ
คือนำเลข22 ที่เป็นครบรอบ 22 ปีเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อโปรเจกต์นี้
ค่ะ
แล้วก็ที่มาที่ไปของเลขนี้ก็คือว่า เลข2นี่เกี่ยวพันกับตัวผมแล้วก็วง POWERPAT
อ๋อ
หลายๆอย่างโดยบังเอิญนะ
ยังไงพี่แพทเล่า
ผมเกิดวันที่2มิถุนาย
อ๋อ
น ปีนี้อายุ 42 วงมีเพลงที่ชื่อว่า
นี่ไง
02.22 นาฬิกา
นี่ไงโห
ปีนี้เป็นปีที่2ที่ผมออกมาใช้ชีวิต
ค่ะ
แล้วช่วงเดือนที่จัดคือเดือนเกิดเดือนเกิดคือปีที่2ที่ออกมา
อื ม
สู่โลกภายนอกอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่ไง
ก็เชื่อมโยงหลายๆอย่าง
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเลข 22 ปีนี้ปี 2022 ด้วยแสดงว่า POWERPAT นี่คือเริ่มตั้งแต่ปี
ถูกต้อง
2000 พอดีเลยเหรอคะ
ปี 2000 แล้วเราก็อยากจะจัดอะไรที่แบบ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่พิเศษเราก็เลย
ค่ะ
นำเพลงในอัลบั้มชุดแรกเมื่อปี 2000 เนี่ย
ค่ะ
กลับมาทำใหม่อัดเสียงกันใหม่
อ๋อ
นะครับผมเพื่อให้แฟนๆได้ฟังกันอีกครั้งในกลิ่นอายที่เป็น POWERPAT ยุคปัจจุบัน
อืม
นะครับผมแล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงงาน meeting คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ในเดือนมิถุนายนนี้
ค่ะ
นะครับผมก็จะจัดขึ้นวันที่ 4 มิถุนายน
ค่ะ
นะครับผม บัตรตั้งแต่เปิดขายวันแรกก็หมดเลยภายในไม่กี่ชั่วโมง
โอ้โห พี่แพ
ใช่เราก็เลยเปิดวันที่2นะครับผมคือวันที่5มิถุนายน
ท ค่ะ อ๋อ
นะครับเพื่อ เป็นการ ให้แฟนๆที่อาจจะจองบัตรในวันที่ 4 ไม่ทัน
ไม่ทันเนาะเออ
เราก็เลยเปิดอีกรอบแต่เป็นรอบเดียวและรอบสุดท้ายแล้ว
โอเค
เราไม่เปิดแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องเอาให้ทัน
นะครับผม ต้องเอาให้ทัน
วันที่ 5อีกวันเดียวเท่านั้น
ใช่เหลืออีกนิดหน่อยนะฮะ ไปจองได้เลยนะครับที่แอปพลิเคชัน
ค่ะ
The Concert หรือว่าเว็บไซต์ The Concert นะ www The Concert เข้าไปจองได้เลย บัตรราคาแค่ 2,222 ของแจกเพียบ
อ่า นี่ไง
ไม่ว่าจะเป็นนี่ wristband ที่ผมใส่มา
นี่อันนี้เลย
ทำเป็นพิเศษเฉพาะงานนี้แจกฟรีนะฮะสำหรับผู้ที่เข้าชมนะโชว์นี่เป็นไง
ค่ะ นี่พี่ๆใส่กันทุกคนเลย
มีชื่อ POWERPAT 22 อยู่ตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
ลายเซ็นของทุกคนรวมถึงป่าเท็ดดี้ด้วยนี่
ทุกคน อ๋อนี่ไง น่ารัก
แล้วหนึ่งวันเนี่ยมี 2 แบบ เพราะฉะนั้นทั้งหมดมี 4 แบบ
อ๋อ ค่ะ
จะคละกันไปนะ
โอเค
เลือกไม่ได้อยู่ที่ดวงแล้วแหละว่าใครจะได้แบบอะไร
แต่ก็ดีทุกแบบนะหนูว่า
เนี่ยน่ารักทุกแบบนี่ว่าจะเป็นอันนี้
น่ารักนะอันมีแบบนี้ อันมีแนวนอนด้วย
มีแนวนอนแบบนี้
สวยเลยโอ้แสงสวยมาก
นะส่วน วันไหนจะเป็นแบบไหนเนี่ยบอกไม่ได้ให้ไปลุ้นเอา
ค่ะแล้วก็มีลุคเท่ๆแบบนี้อันนี้คือเป็นแบบ
แบบนี้
ลุควันนี้เลยเนาะที่มานะคะ
ใช่ลูกอันนี้ อันนี้ก็เป็นแบบ อีกแบบหนึ่ง
อ่ะสนุกสนุกหน่อยอันนี้
สนุกมันๆหน่อย
ใช่
แล้วก็ยังมีบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะบัตรคอนเสิร์ตอยู่ไหน
ค่ะ
นี่ เราทำเป็นแบบสำหรับที่ระลึกอ่ะ
โอ้โหเยอะมาก
อันนี้คือแจกเลย
ค่ะ เป็นบัตรแข็งมาเลยอย่างนี้นะ
บัตรแข็งเท่ๆเลยนะฮะ อย่างนี้เลยดู
ค่ะ อืม
ด้านหลังเท่มาก
เห็นไหมเอ่ยนี่
เหมาะสำหรับสะสมเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในงานเนี่ยก็ยังมีการแจกเป็น box set ที่เป็น
อืม
ขนมด้วย
อ๋อ
ไว้ทานด้วยเผื่อหิวเผื่อร้องเพลงแล้วเหนื่อย
จริงป่ะ ทานในงานได้เลยเหรอพี่แพท
ทาน ได้ฮะทานได้ฮะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
แล้วก็โอ้โหความพิเศษยังเยอะแยะมากมายแต่ละคนเนี่ยจะมีออกบูธด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสินค้าเป็นธุรกิจของแต่ละคน
ของแต่ละคนเลย
ใช่แล้วก็จะมีของที่ระลึกที่สำหรับงานนี้ไว้จำหน่ายอีกต่างหาก เช่น เสื้อยืด
อ่า
นะครับผมแก้วน้ำอะไรต่างๆ
โอ้โห
พร้อมถุงนี่นี่เดี๋ยวให้ดู
มีอีกมีอีก
ถุง นี่นี่นี่ผมโชว์นิดนึง
อุ้ยอันนี้น่ารักอะพี่แพท
นี
เป็นแก้วเนาะที่ถุงใส่แก้ว
่ เขาเรียกว่า แก้วพี่แพท
โอ้โห
นะนี่มีแก้วลักษณะนี้นะ แล้วก็มีแบบถุงสกรีนนี้
อ๋อคือแก้วเนี่ยก็มีด้วยเป็นเซตกันแบบนี้
มีแล้วแก้วเนี่ยจริง ๆ ตัวจริงอ่ะจะมีสกรีนด้านใน
โอ้โห
สวยไม่ลอกนะ ไม่ลอก
โอเค
ประมาณแบบว่า
ค่ะ
ทำมาแบบเลือกคุณภาพที่ดีมาก
โอ้ดีนะดีนะแก้วดีมากเลยอ่ะ
ๆ เลยนะฮะ แล้วก็ยังมี power bank อีก
โอ้โห
คือ มากมายให้เก็บสะสมกัน
ครบเลยในชีวิตประจำวันเราใช้ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับแล้วในงานเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงพิเศษที่เราเตรียมมานะครับผม
ค่ะ อืม
เพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน
ค่ะ
รวมถึงของรางวัลที่เราจะไปแจกกันในงานด้วย
อืม
แต่ละคนสมาชิกเนี่ย เดี๋ยวจะเตรียมของเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ
ค่ะ
ส่วนวิธีการจะมอบอะไรยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันในงาน
อ๋อ ยังไง โอเค
แต่รางวัลใหญ่
ค่ะ
ในแต่ละรอบมันมี 2 รอบนะวันที่
ค่ะ
4 วันที่ 5 จะมีวันละ 1 รางวัลเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนรางวัลใหญ่จะเป็นอะไรวิธีการในการคัดเลือกผู้ได้รางวัลจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกัน แล้วก็ยังมีรางวัลยิบย่อยอีกมากมายที่จะแจกเรียกว่าคุ้ม
เอ้ยอยากรู้ โอ้โหเป็นแฟนมีตที่แบบมีกิจกรรมเยอะมากเลยเนาะพี่แพทเนาะ
คุ้ม ใช่ครับแล้วก็ใกล้ชิดด้วย
ค่ะ
เป็นกันเองนั่งเล่นกันไปคุยกันไป
เออชิลๆเนาะ
ชิลๆนะจบงานก็มาถ่ายรูปกัน
โอ้ดีจังเลยเหมือนได้แบบกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็อยากจะถามอะไรมีอะไรอยากจะถามฝากเข้ามาได้เลยนะคะแล้วอย่าลืมส่งดาวมาให้ด้วยนะทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับของ
ใช่ ใช่ครับผม นะ
POWERPAT นะคะส่งดาวเข้ามาได้เลยตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะเอาล่ะพี่แพทถ้างั้นหนูขอถามถึงความพิเศษของแฟนมีครั้งนี้อีกนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่ามันจะต้องมี part ที่แบบ อย่างที่บอกว่าได้พูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็จะมี
ใช่ครับผม
part ของคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับผม
อย่างการร้องเพลงด้วยเพลงใหม่ๆที่เตรียมมาในครั้งนี้
ใช่ครับผม เพลงเนี่ย
ยังไง
นอกจากจะเป็นเพลงที่เราเอามาทำใหม่ในอัลบั้มชุดแรกแล้ว
อืม
เรายังมีเพลงที่เราแต่งขึ้นเฉพาะงานนี้เลย
อ
นะเพื่อมอบให้กับแฟนๆที่น่ารักของเรา
ืมค่ะ ค่ะค่ะ
รวมถึงเซอร์ไพรส์พิเศษที่เราเตรียมไว้2วันเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติซื้อบัตรวันที่4แล้ว
ใช่ถ้าซื้อวันที่5อีก
ก็ได้
ก็จะมีเพลงพิเศษที่ต่างไปพร้อมได้รับโปสเตอร์ที่ต่างกันไปอีก
ต่างกันไป โอ้โหนี่ไง
แล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลที่เราจะแจกในงานเพิ่มเข้าไปอีก
อ๋อไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเรียกว่าแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ของต่างๆที่เราเตรียมไว้ทั้งของที่แจกให้กับผู้เข้าชมหรือว่ามีจำหน่ายเนี่ย
ค่ะ
ผมเข้าไปดูแลในทุกรายละเอียดเอง
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการเลือกวัสดุ
ค่ะ
นะอย่าง wristband เนี่ยนะครับผมถ้ามาจับเนี่ยจะเป็นการพิมพ์ลายนูนทั้งหมด
โอ้โห
คือสั่งยิงยางใหม่เลยนะฮะอาจารย์ฟ้าลองจับดูฮะ
ลง detail เลย
ลองรูปดูไม่รอยสักผม
อ๋อ
โธ่
แหมเล่นมุกกันเองแล้วหนึ่ง
นี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะจะนูนๆขึ้นมา
ของดีแหละเอาจริง
ใช่แล้วก็โปสเตอร์เนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเลือกกระดาษที่ดีที่สุด
ค่ะ อื
ลักษณะการพิมพ์การเคลือบเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษคือไม่ใช่พิมพ์รอบเดียวแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลย
ม ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ต้องมีการเป็นเคลือบด้าน
อืม
นะจะ สวยงามมาก
ดีมากๆเลย
แล้วลายเซ็นที่จะแจกเนี่ยคือไม่ใช่เป็นการพิมพ์นะฮะ
ฉันเองเหรอ
เซ็นสดด้วยมือทุกชิ้น
ทุกชิ้นเหรอ
ผ่านมือพี่ๆทุกชิ้น
โห
นะครับผม นั่งเซ็นกันเรียกว่าอุ๊ยอะไรเลย <laughs> เรียกว่าแบบว่าใส่ใจอะให้แฟนแฟนของเรานะฮะใครที่อยากจะจับจองนะวันที่5 มิถุนายนเหลืออีกไม่เยอะนะครับผมเข้าไปจองได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ อืม ค่ะ
The Concert
ค่ะ
ของแจกเพียบ
พี่แพรแล้วงี้งานจัดที่ไหนคะรอบหนึ่งนี่ประมาณกี่คนได้
ครับ รอบหนึ่งเราจัดไม่เยอะไม่เกิน200คน
โอ้ยน้อยมาก
จัดที่ซีรูเอตนะครับบางใหญ่นะครับสถานที่สวยงามมากแล้วก็เป็นกันเองมาก
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
คือเราไม่อยากจะจัดให้รอบหนึ่งคนเยอะเพราะเราต้องการความใกล้ชิดและอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เราต้องการที่จะดูแลทุกคนให้ทั่วถึงและอบอุ่น
ค่ะ เอออืมอืม
บรรยากาศจะเป็นกันเองมากเลยฮะจะแบบที่นั่งก็จะใกล้ๆกันหมดเลย
ดีจังเลยถือว่า exclusive สุดๆเลยนะคะเอาเป็นว่าอยากจะถามพี่ๆหน่อยดีกว่าว่าถือว่าเป็นการได้กลับมาเจอแฟนๆในรอบหลายปีเลยเนาะที่แบบได้เจอกันได้เห็นหน้ากันสดๆแบบนี้นะคะรู้สึกยังไงกันบ้างตื่นเต้นกันไหมคะแต่ละคนเอาทีละคนเลยดีกว่า
ใช่ครับ
เอาคนที่ตื่นเต้นที่สุดดีกว่าครับพี่ฟ้าครับ
พี่ฟ้า <laughs> พี่ฟ้าตื่นเต้นสุดเหรอ
ใช่ครับ
ก็
มันตื่นเต้นเพราะว่าเพลงมันใหม่ครับ นั่นแหละ เราก็จะต้องมีการซ้อมที่มันเยอะขึ้น
อ๋อ
เยอะขึ้น
ค่ะ
บางเพลงเราก็ไม่เคยเล่นจริง
อื
ไม่เคยเลย
ๆ ไม่เคยเลยครับแล้วก็พี่แพทเขาก็ใส่ใจเขาไปทำใหม่
ม อืม
มันก็เลยงงขึ้น
มันมี detail เนาะในเรื่องของดนตรีเนาะ
ใช่ มันก็มี detail ใช่
ใช่
ก็ต้องซ้อมกันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ก็ต้องซ้อมมากขึ้นครับ
ครับ
โอ้โหอ่ะด้านหลังล่ะคะทั้งสองคนเป็นไงกันบ้าง
ครับก็เสริมจากฟ้าแล้วกันครับมันเป็นเรื่องของเพลงครับก็เป็นเพลงใหม่ที่เราเล่นกันทั้งหมดเลยเป็นเพลงที่ตกหล่นตั้งแต่ยุค
อืม
2000 นั่นเลยเพื่อเราจะดึงเอาโลกแห่งอดีตกับโลกอนาคตมาปลักกัน
อ่า
นะครับมันก็เลยตื่นเต้นนิดนึงกลัวจะปลักกันไม่ติดนะครับก็เลย
เฮ้ยได้อยู่แล้วพี่ได้ทั้งสอง feel เลยแน่นอน
ผมก็ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตตื่นเต้นหมดเลยครับ
เนาะ
พูดน้อยๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวไปหวดบนเวทีเอาอีกทีแล้วกันเนาะ
เออครับผม
ดีกว่าครับ
นะคะอ่ะแล้วพี่แพทล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ตัวผมเองอ่ะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแต่รู้สึก
อืม
มีความสุขแล้วก็ลุ้นไปกับงานมากกว่า
ค่ะ อืม
ครับผมก็แบบอยากจะให้ทุกคนมีความสุขในวันนั้นน่ะเพราะว่าเราตั้งใจไว้กับโปรเจกต์นี้อย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนลงแรงอะไรต่างๆเพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แบบเต็มรูปแบบแรกในนามของบริษัทของผมเองนะบริษัทมาดูมาฟังจำกัดเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็คือว่าทุกรายละเอียดเนี่ยใส่ใจเพื่อแฟนๆเลยอยากจะให้เขามีความสุขที่สุดในวันนั้น
อืม อื
นะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆครับ
ม โอเคได้อ่ะเอาเป็นว่าอยากจะบอกอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเรามาจนถึงทุกวันนี้22ปีแล้วเนาะพี่แพทเนาะ
โอ้ขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับผมทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่นะครับทุกเพศทุกวัยเลยที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามคอยสนับสนุน
อืม
support ผลงานของพวกเราพวกเรารับทราบถึง ความรักความห่วงใยที่ทุกคนมีให้พวกเราตลอดนะครับผมยังไงก็อยากจะให้ไปเจอกันนะครับเยอะๆเลยนะครับผมวันที่5นะฮะวันอาทิตย์ที่5มิถุนายนบัตรยังพอเหลืออยู่นะครับไม่อยากให้พลาดนะครับคุ้มค่ามากนะครับงานนี้เรียกว่าแบบ
ค่ะ อืม
ทั้งแจกแล้วก็ทั้งแบบไปลุ้นรางวัลอะไรกันแบบโอ้โหคือเรียกว่ากลับไปเนี่ยของติดไม้ติดมือเต็มเลย
อืมหนูว่าคุ้มกว่าค่าบัตร <laughs> คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเหมือนแบบได้ดูคอนเสิร์ตฟรีแล้วได้ของมาเต็มไปหมดเลยอะ
คุ้มคุ้ม ใช่
เนาะ
งานนี้เหมือนแบบเป็นการให้เหมือนครอบครัวพูดง่ายๆคือการให้แบบครอบครัวเลยครับ
อืม ดีเลยนะคะวันนี้นอกจากมาพูดคุยกันแล้วนะมีกีตาร์หยิบมาเล่นให้เราได้ฟังกันด้วยเนาะวันนี้โชว์แบบสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเอาเพลงอะไรกันดี
อ๋อ เอาเป็นซิงเกิลจากอัลบั้ม Power Pat 22 ที่ปล่อยไปได้ไม่นานนะครับที่เราปล่อยมาเป็นเพลงแรกนะฮะ
ได้ค่ะ โอเค
ชื่อเพลงแบกนะครับไปฟังเต็มๆได้ทางช่อง YouTube Power Pat Official Channel นะครับแล้วก็ยังมีเพลงติดได้ติดไปด้วยก็ฝากไว้ด้วยแต่วันนี้เราเอาเพลงแบกมาฝากกับชาว
ได้เลยค่ะ
Mellow เนาะ
ได้เลยเดี๋ยวให้ชาว Mellow ฟังกันแบบสดๆเลยค่ะ
One two three four รู้ว่าเธอเหนื่อย ที่ต้องรับต้องคอยตอบทุกครั้งที่ มีคนถาม เรื่องที่เราจบ เธอกับฉันต้องแยกทางใครที่ทำให้เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องเกรงใจ ตอบคำถามเข้าไป ถึงแม้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ก็อยากจะขอ อยากให้โยนมาที่ฉัน ให้บอกว่าฉันเป็นคนทำว่าฉันนั้นทำเธอเจ็บเสียน้ำตา อยากให้โยนมาที่ฉัน โยนความผิดนั้นมาให้กันจะแบกมันไว้แทนเธอทุกๆอย่าง
โอ้ โหดีมากๆเลยเพลงนี้ได้ฟังสดๆในงาน meeting แน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนยังมีอีกเยอะเพลงมีอีกเยอะ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังกันหน่อยดีกว่านะคะมีคุณจุ๋มบอกว่าพ่อจ๋าขายทุกอย่างเลยขายหัวใจด้วยไหมจ๊ะอยากซื้อ
ครับ โอ้ย
<laughs> โอ้ยมีแซวๆอย่างนี้ด้วยนะน่ารักจังเลยนะคะแล้วก็ มีคุณกรกฎส่งดาวมาให้ด้วยบอก daddy ของแจกเยอะมาก
เยอะเยอะครับ
ดีใจที่ได้ไปร่วมแสดงว่ามีบัตรแล้วนะคะสำหรับคุณกรกฎนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยมีคนส่งดาวมาให้คุณศิวพรส่งดาวมาให้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหมีคนคอมเมนต์กันเยอะมากเลย
ครับ
ถามพี่เปรมค่ะชุดญี่ปุ่นโบราณสวยมากทำไมเลือกชุดแบบนี้คะอุ๊ย
ที่มาเขาเป็นสไตลิสต์ไงเป็นคน
อ๋
อ๋
ออกแบบคอนเซปต์เป็นอะไรที่มา
อ
อ
ที่ไป
ก็คือ
แนวคิด
ยังไงคะพี่เปรม
ตั้งแต่ชุดแรกนี่คือคนจะรู้จักเราในเหมือนแบบในฐานะของแบบเป็นร็อกแนวญี่ปุ่นเป็น
อ่
วงเจล็อก
J-rock อะไรประมาณนี้ฮะเราก็เลยอยากดึงกลิ่นอายตรงนั้นอะ
าเออ เข้ามาเนาะ
เข้ามาครับปรากฏว่าก็ ฟ้าเขาก็แต่งมาดูจะ เหมือนกับเจ้าชายทางปูตาน
<laughs> ทำไมเป็นแนวนั้นนะพี่ฟ้า
หยอกหยอกจริงๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆเป็นญี่ปุ่น
ไม่ดูญี่ปุ่นไม่ดูซามูไรเลยเหรอ <laughs> ยังเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมอ๋อแสดงว่าก็แต่งไปแล้ว
ญี่ปุ่นฮะ
feedback ก็ดีแฟนๆก็ชอบกันใช่ไหม
ครับเขาก็เซอร์ไพรส์นะครับมันไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตนะครับ
ลุคนี้เนาะโอ้ดีจังเลยนะคะคุณศิวพรยังส่งดาวมาให้เราอยู่ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพันไม้บอกว่าสวัสดีค่ะ daddy นะ
สวัสดีครับ
คุณนาฬิกาบอกวันที่4ยิงยาวจากสิงห์บุรีไปหาเลยนะโอ้น่ารักมากแส้ดงว่าก็มีหลายคนมาจากต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันเนาะพี่แพทเนาะ
โอ ใช่ครับผมแฟนๆตามจังหวัดต่างๆก็เยอะ
ค่ะ
อืม
เยี่ยมเลยเอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ใครมีบัตรวันที่4แล้วโอเคสบายใจได้แต่ว่ามีวันที่5เหลืออีก1วันถ้าใครยังไม่มี
ใช่ หรือว่าใครมาจากต่างจังหวัดแล้วอยากจะมาแบบไม่เสียเที่ยวก็ซื้อวันที่5ไว้ด้วยเลย
ค่ะ 2 วันเลย
เพราะว่า2วันเนี้ย คือคนละกลิ่นอายเลย ลุคแน่นอนเสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่
อืม นี่ไง
เพลงพิเศษเตรียมไว้ต่างกัน
โอ้โห
โปสเตอร์อีกแบบก็ไม่เหมือนกัน
โอ้โห
คนที่มาวันที่ 4 แล้วมาวันที่ 5 ลายไม่ซ้ำกันแน่นอนโปสเตอร์
อืม
งั้นต้องมา2 วันแล้วล่ะทุกคน <laughs> บัตรวันนี้ถ้ายังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยเนาะพี่แพทเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อยต้องรีบแล้วครับผม
ต้องรีบเลยนะคะคุณปริศนาส่งดาวมาให้ตั้ง100ดวงขอบคุณมากๆขอบคุณคุณปริศนามากๆเลยนะคะเห็นไหมแล้วก็หลายๆคนบอกว่า
ครับ
daddy ใส่ใจฝุดๆนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าพี่แพทก็คือลง detail ทุกอย่าง
ใช่ใช่
ด้วยตัวเองรวมถึงทีมงานทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันได้สุดท้ายนี้อยากให้ฝากงานแฟนมีตครั้งนี้ไว้หน่อยดีกว่าค่ะพี่แพท
ก็อยากจะฝากนะครับผมเพราะว่าโอกาสแบบครบรอบ 22 ปีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
อืม
นะครับผมแล้วก็งานนี้เนี่ยผมตั้งใจ เก็บทุกรายละเอียดเพื่อแฟนๆทุกคน
อืม
แล้วก็วันนั้นเนี่ยอยากจะให้เป็นภาพบรรยากาศที่น่าจดจำนะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาร่วมกันได้มาดูแลได้มารักกันมาใส่ใจกันเนี่ยอยากจะให้ภาพออกมาสวยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะมาเจอกันในวันนั้นให้ได้นะครับใครที่พลาดวันที่ 4 จองไม่ทันวันที่ 5 ยังเหลือนิดหน่อยนะครับทาง เว็บไซต์ The Concert นะครับ www The Concert หรือว่าแอปพลิเคชัน The Concert นะครับผมบัตรราคา 2,222 เลขสวยนะครับเท่านั้นเองของแจกเยอะแยะมากมาย wristband โปสเตอร์
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ขนม box set ด้วย
นี่
ครับผมอยากจะเชิญทุกคนนะครับมาเจอกันให้ได้นะครับ
เยี่ยมเลยนะคะมีเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์ให้ทุกคนซ้อมร้องกันก่อนนะคะ
ใช่ ครับ
มีทั้งเพลงติดได้ติดไปเมื่อกี้ <laughs> เหมาะกับช่วงนี้มากเพราะวันนี้เปิดเทอมวันแรกรถติดมากจริงๆพี่แพท
ใช่ ใช่ใช่
ฟังเพลงนี้ไประหว่างที่รถติดน่าจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะคะรวมถึงอีกหลายๆเพลงจาก POWERPAT ระหว่างนี้ซ้อมร้องกันก่อนได้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 มิถุนายนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆวง
ครับ
POWERPAT มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ
ดีครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งเพลงจาก POWERPAT ละกันนะคะ